ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็ที่ ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดนะครับ จอมเทียนนะครับหาดจอมเทียนนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับความคืบหน้าที่ สามสิบ นะครับ เดือนสิบ หกแปด นะครับ ก็ ก็เป็นงานรั้วนะครับ รั้วหินเสาหินนะครับ เป็นหินส้มนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ แนวทั้งสองแถบนะครับตัวนี้นะครับ ครับกระเสาเราก็จะสูงอยู่ที่ระดับจากพื้นถนนขึ้นไปเมตรสี่สิบนะครับ ล็อกแผงก็จะสูงจากเสาขึ้นไปที่หกสิบห้าเซนครับ ตรงกลาง ก็อยู่ประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับ จะเป็นรูปแบบโค้งนะครับ โค้งกลางนะครับตัวนี้นะครับ ความหนาของเสาก็อยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ความหนาของกำแพงอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับ ก็เป็นเสา มีครีบบัวนะครับ ตัวนี้เป็นมีครีบเสานะครับ ตัวนี้ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ติดกับ ถนน นะครับ เนี่ย ติดกับหาดนะครับ จอมเทียนนะครับ ด้านข้างนะครับ อยู่ในซอยด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะติดกับหาดจอมเทียนนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปคนทำผิดช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้รับชมกันจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็รั้วสวยๆนะครับ